สวัสดีครับผู้ใหญ่แท็ก
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ ส่งเสริมพลังงานทดแทนนะครับโซลาร์โฮมบ้านเกาะบุหลนดอนจังหวัดสตูลนะครับ
ครับผม
สี่วันสามคืนเนี่ยผู้ใหญ่แท็กมาทำอะไรแล้วก็รู้สึกยังไงกับประสบการณ์ในครั้งนี้ครับ
ครับผมคือจาก อ่าโครงการอ่าในเรื่องของการพัฒนานะฮะติดตั้งระบบ solar home System นะฮะ ของทางกระทรวงพลังงานทาง จี ไอ แซด แล้วก็ทางทีม ทีมรีชาร์จนะฮะ คือผมในในส่วนของผมเนี่ยผมก็ได้เดินทางมาร่วม มาร่วม ช่วยนะเสริมช่วยเหลือในเรื่องของกระบวนการสร้างความเข้มแข็งชุมชนนะครับในเรื่อง การจัดสร้างกลุ่มนะกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเก็บเงินนะฮะเก็บเงิน ค่าบริการ นะแล้วก็ต่อยอดไปถึง เก็บ การออมเงินนะเพื่อต่อยอดไปในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะฮะเพื่อ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมอาชีพนะฮะการ การออม การจัดสวัสดิการนะฮะแล้วก็ เผื่อมาถึง กำลังในการดูแลรักษาระบบของชาวบ้านด้วยนะก็เป็นการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคน คนเกาะบุหลนดอนนะฮะ นะครับซึ่ง โดยโดย โดยภาพรวมแล้วนะฮะงานเนี่ย มีความราบรื่นและมีมีผลมีการประสบความสำเร็จนะใน ด้านการทำงานนะเพราะเราทำงานเป็นทีมและทำงานกันอย่าง จริงจังนะฮะ ตลอดระยะเวลา สี่ สี่วันสี่วันสามคืนนะฮะทำงานกันตลอดนะครับใน ในความรู้สึก ของผมนะก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสนะร่วม กับทีมรีชาร์จนะฮะในการ ช่วยยกระยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของ ชุมชนนะฮะ อย่างอย่างไรก็ตามมาคิดว่า ยังต้องนะพวกเรานะทีมทีมรีชาร์จนะยังต้องดูแลดูแลและเป็นพี่เลี้ยง นะฮะให้กับชุมชนบ้านภูหลงดอนนะอีก อีกอีกต่อไปนะฮะเพราะว่า ด้วยสภาพแล้วเนี่ยมองว่าการ หลักๆแล้วเนี่ย ชาวบ้านขาดจุดจุดศูนย์รวมนะฮะไม่ว่า ขาดจุดศูนย์กลางนะในเรื่องการประสานงาน นะ กับเรื่อง ใดๆก็ดีนะฮะกระทั่ง การประสานงานกับทางราชการนะภาคเอกชนกับองค์กรต่างๆนะฮะ นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการกระบวนการทางฝ่ายปกครองนะกระบวนการคณะกรรมการหมู่บ้าน การประชุมประชาคมหมู่บ้านนะฮะซึ่ง ดูแล้วเป็นไปได้น้อยมากนะฮะในชุมชนบ้านภูหลงดอนนะซึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหล่านี้นะ พวกเรานะฮะก็คงคงต้องมาช่วยเหลือเติมเต็มนะครับ นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการสาธารณสุขนะครับ ของ คนในชุมชน เกาะบุหลนดอนนะก็ดูแล้วยังต้อง พัฒนานะและปรับ รูปแบบ ใน อีกหลายๆเรื่องนะ นะครับอย่างไรก็ดีนะฮะเราเราก็ มีไฟฟ้าใช้เนาะมีไฟฟ้าใช้นะครับก็ มันอาจจะเป็น โอกาสอันดีนะที่จะ หมายถึงพัฒนา นะฮะแล้วก็ ยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนที่นี่ นะครับในส่วนของผมก็ ยินดีนะที่จะให้คำปรึกษา และเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ ให้กับ ทีมนะฮะแล้วก็ชุมชนชาวบ้านนะชุมชนที่เราได้ลงพื้นที่นะไปทำการพัฒนา นะทั้งเรื่องการกระบวนการสร้าง กลุ่ม กลุ่มการเงินกลุ่มออมทรัพย์แล้วก็เรื่อง การใช้พลังงานครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ